สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสานพลังสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยและอาชีวศึกษาระยอง 5 แห่งขยายผลความสำเร็จขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนนสวมหมวกกันน็อก 100% ไม่ขับเร็วดื่มไม่ขับหนุนให้เกิด Safety Zone รอบสถานศึกษาลดการเสียชีวิตเป็นศูนย์ในเด็กและเยาวชน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยหรือยท.จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือขับเคลื่อนงานความปลอดภัยทางถนนในกลุ่มเด็กและเยาวชนจังหวัดระยองภายใต้โครงการพัฒนาความร่วมมือจังหวัดต้นแบบด้านความปลอดภัยทางถนนสำหรับเด็กและเยาวชน โดยได้ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดระยอง 5 แห่งได้แก่วิทยาลัยเทคนิคระยองวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายวิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองและวิทยาลัยการอาชีพแกลง นางก่องการทักหีรันฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคมสสส.กล่าวว่าสสส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่สร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกรวมไปถึงบริเวณรอบๆสถานศึกษาทำให้สถานศึกษาเป็น Safety Zone ซึ่งสอดคล้องกับแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนพุทธศักราช 2565 ถึง 2570 ที่มีเป้าหมายสำคัญคือส่งเสริมการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุในกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ลดพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุเน้นแก้ไขพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงและในกลุ่มเสี่ยงสำคัญโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชน ทั้งนี้ความสำเร็จในการขับเคลื่อนความปลอดภัยทางถนนต้องอาศัยพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐได้แก่สถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนร่วมมือกันลดจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตให้ได้เพราะเด็กและเยาวชนคือกำลังสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศในอนาคต ทางด้านนายรวิสุคณิตกุลเศรษฐ์รองเลขาธิการสถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยกล่าวว่าเมื่อปี 2564 สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยได้ลงนามความร่วมมือกับ 5 สถาบันอาชีวศึกษาจังหวัดระยองซึ่งดำเนินงาน 5 มาตรการอย่างเข้มงวดได้แก่ 1. ส่งเสริมการบังคับใช้กฎหมาย 2. ประกาศนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย 3. พัฒนาองค์ความรู้ด้านการขับขี่และทักษะการขับขี่ 4. ส่งเสริมการทำใบอนุญาตขับขี่ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก และ 5 สนับสนุนการปรับปรุงสภาพแวดล้อม ส่งผลทำให้จำนวนของการบาดเจ็บลดลง และสามารถลดผู้เสียชีวิตให้เป็นศูนย์ได้ภายในปี 2565 จากความสำเร็จดังกล่าวยท.และสสส.จึงได้สานต่อความสำเร็จในครั้งนี้ เพื่อเป้าหมายการใช้หมวกนิรภัยให้ได้ 100% ในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา รวมไปถึงสร้างนิสัยความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยเฉพาะการดื่มไม่ขับ เคารพกฎจราจร รวมไปถึงการให้นักศึกษาที่มีส่วนร่วมในกิจกรรม ส่งต่อความรู้ความห่วงใยไปยังเพื่อนกลุ่มวัยเดียวกัน